สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ ถึงใครจะว่าสตอเบอแลก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วยไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยถ้าอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคน สวัสดีเจ้าพี่น้องตั้งเหนือสบายดีก็เจ้า เจอกันอีกแล้วนะวันนี้ในเพจ Krudaengni เสกได้ดั่งใจนึก ขายของออนไลน์ไลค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 ์กด เฟซบุ๊กไลค์ ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งนะขออนุญาตแชร์ เข้ามาสิ confirm จุมเรียบสัว from Cambodia นี่แชทรอบนี้มีโปรเสริม ไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท สำบายดีสปปลาว สวัสดีค่ะคุณปูคุณปลาคุณมหาเศรษฐี
หอมแก้มสวย
ไม่ได้ทักแต่ก็รักทุกๆคนนะคะทุกคนขา ฮันยองฮัสโย from Korea Hello everyone everybody แม่จะทักทายไปถึงไหนทักทายทุกๆประเทศทั่วโลกนะคะ ชินเจ้า
วันนี้ มีของ
หนีห่าว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะเดี๋ยวจบเพลงนี้เราค่อยเริ่มกันนะตอนนี้สนุกสนานกันก่อน วันนี้ใครที่มีความทุกข์นะใครที่ เจอปัญหา ใครที่ เเงินไม่พอนะคะเดี๋ยววันนี้แดงจะมาบอกเทคนิคสวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยววันนี้แดงจะมาบอกนะคะห้าเทคนิคในการออกจากปัญหานะคะโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm รีบกลับมาแชทรีบกลับมาแชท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  ไลค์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 กด Facebook Live ก็ขายกันทันที กดไลค์มันหน่อยนะ F สอง F สี่ สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท สวัสดีคุณปูคุณปลาคุณมหาเศรษฐีสวัสดีทุกๆคนนะคะ รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท เจ๊ สนุกสนานล้านลากันก่อนใครที่มีปัญหานะคะอย่างแรกถ้าอยากออกจากปัญหานะยิ้มก่อนค่ะ ทำให้ร่างกายเรารู้สึกกระปี้กระเป๋าตื่นเต้นก่อนนะคะ อีกสักครึ่งเพลง สงกรานต์ปีนี้ก็ให้สุขสีสุขสม ฉันชื่นชื่นรมสุขสมดังอารมณ์หมาย
การงานสุดจัด
งานโบนัสกันมากมายเดินทางปลอดภัยทุกคน
พ่อค้าแม่
ขายขายขายดีขายดี
ลุงป้านาพี่นอนหลับก็หายจน เพิ่มพูนด้วยสุข
สมหวังกันทุกคน ความจน ให้สลายไป ชัยโยชัยโยชัยโย ชัยโยชัยโยชัยชัย Happiness Happy New Year ไทยภาพชัดเสียงชัดไหมคะภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะลดเสียงนิดนึง
ดังปรารถนา
วันนี้เราเล่นเองทำเองปกติลูกชายจะช่วยนะวันนี้ลูกชายเรียนออนไลน์คุณแม่ต้องทำเองหมดทุกอย่างนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะอ่าแนะนำตัวเองอีกครั้งนะเพจนี้คือเพจ Krudaengni เสกได้ดั่งใจนึกนะชื่อจริงชื่อณัฐนริกุลอ่อนสำอางนะอดีตก็เป็นนางพยาบาลนะเขาเรียกนางพยายามนะรายได้โตตามน่องนะก็ มี ทำงานมากว่าสิบหกปีนะอยู่ที่กรุงเทพนะก็แม่จะบอกทำไมก็อยากอยากบอกนะทุกคนขาเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะแดงทำงานมากว่าสิบหกปีนะจน จาก เขาเรียกว่าจากเริ่มต้นนะ ซี สาม นะขึ้นมาเป็น ซี เจ็ด หรือว่าขึ้นมาเป็นพยาบาลวิชาชีพระดับชำนาญการนะก็รายได้ สองหมื่น กว่าบาทรวมค่าวิชาชีพต่างๆก็ประมาณ สามหมื่น บาทนะเมื่อสิบ ทำมาสิบหกปีนะคะก็ เป็นอาชีพที่ดีค่ะแดงว่าอาชีพเดิมของแดงเป็นอาชีพที่ดีมีเกียรตินะมั่นคงดีสวัสดิการมีนะแต่สิ่งที่แดง ขาดไปคือความมั่งคั่งนะเขาเรียกว่ามันมีความมั่นคงกับความมั่งคั่งมันมีเส้นบางๆแบ่งกั้นอยู่นะแดงก็เลยมองหาว่ามันมีอาชีพไหนนะที่มันสามารถให้ความมั่งคั่งกับเราได้และสำคัญคือให้อิสรภาพในเรื่องของเวลากับเราได้นะเพราะว่าในงานเดิมของแดงอ่ะ มันต้องขึ้นเวรลงเวรขึ้นเวรลงเวรตลอดนะแล้วก็สำคัญพอเราอายุมากขึ้นนะทำงานไปกว่าสิบหกปี เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะขึ้นเวรดึกนะเป็นคนหนึ่งที่แบบ มันไม่ได้พักผ่อนนะและผลลัพธ์ที่ตามมาคือสุขภาพแย่เป็นภูมิแพ้มีก้อนที่เต้านมหลายๆอย่างนะเราก็ต้องไปตัด ก้อนเต้านมทิ้งดีที่มันไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะแต่ว่ามันเป็นแค่ ก้อนเล็กๆนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะก็ เราก็ไปดูไอ้สาเหตุเรื่องสุขภาพพวกนี้มันมาจากหนึ่งความเครียดสองอาหารการกินสามพฤติกรรมการพักผ่อนนะแล้วก็สี่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเอ้า สาเหตุพวกนี้มันมาจาก สิ่งที่เราทุ่มเทกับงานทั้งหมดนี่หว่าแดงไม่ได้บอกว่าอาชีพไม่ดีนะอาชีพดีมากนะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ที่เราต้องการนะแดงก็เลยไปดู อาชีพใหม่นะซึ่งแดงก็ไปเจอเครือข่ายขายตรงนะที่มันให้ในเรื่องของ passive income นะแล้วก็ เขาเรียกว่ามีระบบทำงานให้และสำคัญคือ มีอิสรภาพนะในเรื่องของเวลาแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยเพราะแดงทำเกี่ยวกับอาหารเสริมนะ เราก็ทำทุ่มเททำเรียนรู้ลงมือทำนะแล้วก็มีผลลัพธ์พอมีรายได้หกหลักเราก็ตัดสินใจลาออกจากงานเดิมนะบางคน บอกว่าไม่เสียดายเหรอเรียนมาตั้งยี่สิบเอ็ดปีนะตั้งแต่อนุบาลลำไยนะประถมหกปีมัธยมหกปีปริญญาตรีอีกสี่ปี กว่าจะจบได้นะแล้วก็มาเริ่มทำงานเป็นงานดีมีเกียรติไม่เสียดายเหรอนะ เขาที่เขาคิดเขาพูดมันก็ถูกของเขานะเพราะว่า ทุกๆอย่างที่เขาพูดอ่ะ ถูกหมดอ่ะใครที่บอกอะไรถูกหมดนะ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อความคิดของเขานะแต่สำหรับตัวแดงนะแดงก็มองว่า แดงไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมานะเราถือว่าเป็นประสบการณ์เราเรียนเราได้เรียนรู้เราได้ทำงานเราได้ประสบการณ์เราได้ ก้าวผ่านปัญหาหลายๆอย่างนะแต่สิ่งที่แดงเสียดายแดงเสียดายเวลาที่เหลืออยู่มากกว่านะเสียดายเวลาที่อยู่ปัจจุบันจนถึงอนาคตเพราะถ้าเราทำงานเดิมอาชีพเดิมผลลัพธ์เราก็เหมือนเดิมเหมือนถ้าเราวันนี้เราทำงานปัจจุบันเหมือนในอดีตอนาคตเราเหมือนเดิมแน่นอนนะเพราะถ้าเราอยากรู้อนาคตตัวเองง่ายที่สุดนะมันก็คือดูรุ่นพี่ที่เขาทำงานก่อนเราห้าปีสิบปีหรือจนเกษียณถ้าเราเลือก ผลลัพธ์แบบนั้นเราก็ทำอาชีพเดิมไม่มีใครว่านะคะทุกคนขาบอกใครอันนี้คือบอกตัวเองคุยกับตัวเองนะคะแต่ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่นะเราก็ต้องดูรุ่นพี่ที่อาชีพใหม่ แล้วเขาได้ผลลัพธ์แบบไหนเราก็แค่เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำตามนะคะ ทุกคนขาพอแดง ไปทำอาชีพเครือข่ายขายตรงแดงก็มีรายได้หกหลักต่อเดือนนะแล้วก็มีอิสรภาพแต่พอมาช่วงของโควิดแบบนี้ค่ะงานเดิมของแดงมันเป็นแบบออฟไลน์นะ มันก็จะมีข้อจำกัดนะที่จะออกไปในเรื่องของการ สร้างทีมนะขายแล้วก็ขยายเพราะถ้าขายอย่างเดียวนะมันมีรายได้เดือนละ สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งได้นะแต่ถ้าเราอยากมีรายได้หกหลัก มันต้องขยายนะมันต้องขยายสาขาแล้วสาขาของเราถ้ามันไม่มี leader ที่มันแน่นมากพอมันก็ต้องออกไปสร้างนะ ในการออกไปสร้างมันก็มีข้อจำกัดนะที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะมันก็เลยอพอมีวิกฤตแบบนี้มันก็เลยทำให้แดงมีข้อจำกัดในการออกไปสร้างไปการขยายใน เครือข่ายขายตรงของแดงนะแดงก็เลยมองหาค่ะมองหาแล้วเราก็จะมองเห็นนะมองหาอาชีพใหม่ค่ะว่ามันมีอาชีพไหนที่มันสามารถที่จะตอบโจทย์เดิมคือมีอิสรภาพทั้งหกด้านไม่ว่าจะการงานนะคะทำที่ไหนก็ได้นะ สามารถ ทำได้หมดทุกที่ที่เราอยากทำนะมีหน้ากล้องมีกล้องแล้วก็มี สัญญาณอินเทอร์เน็ตคุณก็เปิดหน้าร้านได้แล้วนะคะ เขาเรียกว่ากล้อง เท่ากับเงินนะคะแล้วก็มีอิสรภาพในเรื่องของเวลามีอิสรภาพเรื่องของสุขภาพที่ดีด้วยนะมีเวลาดูแลคนที่เรารักด้วยแล้วก็ได้ให้ได้แบ่งปันนะเพราะอาชีพเดิมของแดงก็คือเราได้ให้ได้แบ่งปันอยู่แล้วนะพอพอผลลัพธ์แบบเนี้ยมันตอบโจทย์เราเราก็แค่กลับมาดูว่ามันมีอาชีพไหนที่มันตอบโจทย์กับผลลัพธ์แบบนี้นะแดงก็มาดูว่าอาชีพออนไลน์มันสามารถตอบโจทย์ให้กับเราได้นะคะ เดี๋ยววันนี้แดงจะมาแบ่งปันนะคะในเรื่องของว่าห้าเทคนิคที่จะออกจากปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะอย่างแรกคือเราต้องหาสาเหตุของปัญหาเหมือนตัวแดงอะค่ะแดงมามองดูแล้วว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแดงไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างปัญหาที่จะตามมามันก็คือต้องมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะพอเรากลับมาอยู่ที่ที่บ้านนะที่คอนโดเราที่กรุงเทพนะ สามีก็บอกไม่ต้องทำอะไรก็ได้ให้ดูแลลูกๆนะแล้วก็เขาให้เงินเดือนเราแต่ ในในส่วนลึกๆของเราค่ะเรามองว่าศักยภาพของเรายังมีอยู่นะคะเรากลับมาดูที่ต้นเหตุของปัญหาก่อนว่าถ้าวันนี้ปัญหาของเราคืองานเดิมมันไม่สามารถที่จะออกไปสร้างทีมได้เราก็ต้องกลับมาดูว่าเฮ้ยแล้วมันมีงานอะไรที่มันสามารถที่จะทำให้เราได้เงินด้วยมีอิสรภาพด้วยแล้วอยู่ที่บ้าน เราก็สามารถทำได้ ขายได้ขยายได้มันก็คืองานออนไลน์นะพอเราเจอปัญหาปุ๊บนะฮะเอ่อเขาเรียกว่าทางออกของปัญหาคือเราต้องหาสาเหตุก่อนว่าปัญหานั้นมันคืออะไรนะส่วนตัวแดงคือปัญหาเรื่องของ งานที่เราทำอยู่หรือว่าเงินที่ที่เราได้รับนะจากเดิมที่เราได้รับเดือนละหกหลักแต่ตอนนี้มันเหลือเดือนละห้าหลักแต่เราก็ยังอยากได้หกหลักนะเราก็ต้องกลับมาดู ว่ามันมีงานไหนที่มันตอบโจทย์ให้เราได้นะพอเราหาสาเหตุของปัญหาเจอปุ๊บเราก็ต้องยอมรับ อย่างที่สองคือยอมรับค่ะว่า ไม่เป็นไรที่ผ่านมามันคือประสบการณ์นะที่ผ่านมามันคือ เนื้องานที่เราได้เจอที่ผ่านมามันคือ เขาเรียกว่ามันเป็นอดีตไปแล้วนะมันเป็นประสบการณ์ให้กับเราเรายอมรับ ยอมรับสาเหตุของปัญหานั้นก่อนนะคะหรือบางคนอย่างไม่มีเงินเดี๋ยวนะคะลดเสียงนิดนึงนะคะ อย่างบางคนค่ะ ไม่มีเงิน ใช้ในครอบครัวหรือปัญหาไม่มีเงินนะคะเราก็ต้องกลับมาดูว่าแล้ววันนี้มันมีอาชีพไหนนะที่มันจะสามารถทำให้เราหาเงินได้ ไม่ใช่บอกไม่มีเงิน แล้วก็บอกไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงิน แล้วก็เครียดอยู่อย่างนั้นนะมันไม่มีทางออกนะพอเราบอกว่าไม่มีเงินหรือวันนี้มีแต่หนี้หนี้หนี้ แล้วเราก็พูดซ้ำพูดย้ำพูดวนพูดทีอย่างนั้นมันเท่ากับว่าเรากำลังดึงดูดหนี้มาเยอะๆนะ อย่างแรกคือพอเรารู้สาเหตุของปัญหานี้แล้วปุ๊บเราต้องยอมรับค่ะเราเป็นหนี้อยู่สมมุตินะ ใครที่เป็นหนี้อยู่ก็ต้องยอมรับว่าหนี้มันก็คือมันก็เป็นหนี้เราก็ต้องใช้หนี้ตามกฎหมายแต่ตอนเนี้ย เราจะ ทำอย่างไรให้มันหมดหนี้ทำอย่างไรให้เรามีเงินเพิ่มอ่ะหยุดพูดคำว่าหนี้นะคะเพราะว่าอะไรที่เราโฟกัสซ้ำๆย้ำๆมันจะขยายใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราวางคำว่าหนี้ไว้ก่อนเราบอกตัวเองว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้เรามีเงินเพิ่ม มันจะมีงานไหนอาชีพไหนที่ทำให้เรามีเงินเพิ่มนะคะทุกคนขาเรายอมรับก่อนนะคะยอมรับตัวเองก่อน เอ่ออย่างแดงเนี่ย มีเงินจากแพสซีฟจากธุรกิจ เดิมตอนนี้ยังได้อยู่นะห้าหลักนะแล้วก็เงินที่สามีให้ใช้อีกแต่ ตัวแดงเองอะ มองว่าเราอะยังมีศักยภาพที่จะสร้าง รายได้ได้อีกนะแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับผู้คนได้อีกเยอะนะอันนี้บอกใครบอกตัวเองนะทุกคนค่ะบอกตัวเองว่าเรายังมีคุณค่าที่จะ มากกว่านี้อีกเยอะที่จะอยู่แค่บ้านแล้วก็ ใช้เงินสามีนะ มันไม่ไม่ค่อยภาคภูมิใจนะเขาบอกว่า ถ้ายืนที่มัน เท่ที่สุด คืออะไรรู้ไหมคะมันคือการที่เราสามารถยืนได้ด้วยขาตัวเองแต่ก็ต้องขอบคุณสามีนะที่เขาให้ให้เงินเราใช้เราขอบคุณเราซาบซึ้งค่ะที่เขาให้ แต่ตัวเราก็ต้องกลับมาขอบคุณตัวเองยอมรับตัวเองนะว่าเราเป็นอีกคนหนึ่งที่เรามีศักยภาพมากพอที่เราจะหาเงินได้ด้วยตัวเองนะคะอพอแดงยอมรับแบบนี้ปุ๊บแดงก็ต้อง กลับมา อมองหาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามองหา เป้าหมายใหม่นะคะเป้าหมายเป้าหมายใหม่ลุกขึ้นมาสร้างพลังให้ตัวเองนะคะทุกคนขาแล้วก็กลับมาตั้งเป้าหมายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะว่าฉันจะต้องกลับมามี รายได้นะคะหกหลักต่อเดือน บางคนอาจจะเจ็ดหลักต่อเดือนนะคะบางคนอาจจะ ร้อยล้านแล้วแต่เป้านะที่เราที่เรามีความรู้สึกว่าเราตั้งแล้วมันมีพลังที่จะทำให้เราลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วทำมันนะคะ ถ้าเป้าหมายที่มันไม่กระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาลงมือทำนั่นแสดงว่าเป้าหมายเราไม่ชัดนะคะแต่ถ้าเป้าหมายเราชัดเจนนะเดือนนี้ฉันต้องมีรายได้หกหลักให้ได้ เดือนนี้ฉันมีรายได้หกหลักเรียบร้อยแล้วนะอ่าเดือนนี้ฉันมีรายได้หกหลักเรียบร้อยแล้วพอเราบอกตัวเองแบบนี้ค่ะตั้งเป้าหมายแบบแบบนี้มันจะทำให้เรามีพลังนะที่จะลุกขึ้นมา ลงมือทำให้ถึงเป้าหมายนะคะ แล้วสำคัญคือพอเราตั้งเป้าหมายแล้วเราก็ต้อง หากัลยาณมิตรใหม่ๆหา mastermind ใหม่ๆนะคะหรือหาไอดอลนะคะคนที่เขา ทำและประสบความสำเร็จในอาชีพที่เราเลือกอย่างแดงเลือกออนไลน์ว่ามันจะทำให้เรามีรายได้หกหลักได้แบบง่ายๆสบายๆนะแดงก็ไปดูรุ่นพี่ค่ะไปดู mastermind อยู่ในกลุ่มค่าเฉลี่ยของรุ่นพี่นะเขาเรียกว่าอยู่ในกฎขอพอกฎความถ่วงจำเพาะห้าคนที่เราคบนะ ถ้าวันนี้เรา คบคนขี้เกียจ ห้าคนนะเดี๋ยวมันจะมีคนขี้เกียจคนที่หกนั่นก็คือตัวเรานะแต่ถ้าวันนี้หรือวันนี้เราคบกับคนที่มีรายได้หลักหมื่นห้าคนคนที่หกก็คือตัวเราค่ะที่จะมีรายได้หลัก ห้าพัน หลักหมื่นนะคะแดงไม่ได้บอกว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะคะทุกคนขาแต่แดงเพียงแค่ อยากบอกว่าถ้าเราวันนี้เราอยากมีรายได้หลักแสนหรือหกหลักต่อเดือนเราก็ต้องอยู่ในค่ากฎเฉลี่ยหรือ mastermind กับคนที่เขามีรายได้หกหลักต่อเดือนนะคะเพราะเขาจะเป็นคนบอกเราว่า ทำอย่างไรถึงจะได้หกหลักต่อเดือนแต่วันนี้ถ้าเราอยู่มีรายได้อยากมีรายได้หกหลักเจ็ดหลักต่อเดือนแต่เรายังไปอยู่ในไปพูดไปคุยไปเสพสื่อกับคนที่ ไม่ไม่ทำงานกับคนที่ขี้เกียจนะเขาก็จะบอกเราได้อย่างเดียวว่ามึงไปไม่ถึงหรอกมึงเพ้อฝันเป็นไปไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าเราอยู่กับ mastermind ที่เขามีรายได้หกหลักเจ็ดหลักต่อเดือนเขาจะบอกเราได้ทั้งสองอย่างค่ะว่าทำยังไงให้มึงไปไม่ถึงให้มึงล้มเหลวเขาบอกเราได้นะแล้วเขาก็จะบอกเราได้อีกอย่างหนึ่งคือทำยังไงให้มึงไปถึงหกหลักเจ็ดหลักเพราะเขาไปถึงแล้วนะมันจะทำให้เรามีกัลยาณมิตร ใหม่นะกัลยาณมิตรที่ดีนะ ที่มันจะทำให้เราอ่ะได้ผลลัพธ์ตามที่เราตั้งเป้าไว้ นะคะทุกคนขาอันนี้คืออยู่ที่ตัวเรานะ ถ้าเราบอกว่า รายได้หลักพันหลักหมื่นแค่นี้ฉันก็โอเคอยู่แล้วชีวิตฉันดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะทุกคนขาเราก็อยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าถ้าแดงคิดแบบนั้นอ่ะแดงก็ไม่ต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ต้องลุกขึ้นมาทำงานเพิ่มนะคะแต่ถ้าเรา บอกตัวเองว่าไม่ได้ไม่ใช่มันไม่ใช่ฉันฉันน่ะสามารถที่จะ มีรายได้มากกว่านี้ฉันสามารถสร้าง บางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเอง แล้วครอบครัวได้มากกว่านี้เราก็แค่ลุกขึ้นมานะเปลี่ยนแปลงตัวเองรับผิดชอบตัวเองนะทุกคนขาเพราะว่ามันไม่มีใครมา รับผิดชอบชีวิตเราได้นอกจากตัวเราเองนะเราต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองนะคะทุกคนขา แล้วหลังจากนั้นพอเราหา mastermind หาไอดอลได้แล้วเราก็แค่เรียนรู้กับเขานะแล้วก็สำคัญคือลงมือทำนะคะลงมือทำเอ่อเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เราก็ต้องลงมือทำสิ่งใหม่ๆนะคะทุกคนค่ะถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่แต่เรายังทำสิ่งเดิมๆไอน์สไตน์เขาบอกว่า คนวิกลจริตใช่ไหมคะหรือคนบ้านะอยากได้หลักแสนแต่ทำงานแบบเดิม ทำงานเหมือนเดิมนะคะ มันก็ไม่ได้อยากได้หลักล้านแต่เรายังทำงานเดิมอยู่ที่มีเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น มันก็แต่คาดหวังว่าเราจะถึงหลักแสนหลักล้านมันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ เขาเรียกว่าคนวิกลจริตนะคะอันนี้แดงไม่ได้พูดนะโรเบิร์ตเขาเรียกว่าไอน์สไตน์เขาเป็นคนพูดนะคะก็วันนี้ค่ะแดงสิ่งที่แดงอยากแบ่งปันนะก็คือห้าเทคนิคในการออกจากปัญหานะคะ ยังไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่แดงพูดนะแต่ว่าจงพิสูจน์ด้วยการลงมือทำนะวันนี้เราเจอปัญหานะบอกตัวเองค่ะว่า ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องน่าท้าทายนะคะ ปัญหาไม่มีเงินไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องน่าท้าทาย เราก็มองหาคนอีกหลายๆคนที่เขามีปัญหาเรื่องนี้เยอะแยะมากมายนะคะแต่เขาก้าวผ่านมันไปได้ยังไงล่ะ อ่าเราก็หาสาเหตุตรงนั้นก่อนนะมันจะมาจากการที่เราขี้เกียจไหม เราไม่ทำงานเพิ่มไหมมันก็เลยไม่มีเงินนะคะเราหาสาเหตุเจอปุ๊บเราก็ต้องยอมรับ นะยอมรับสาเหตุนั้นว่าที่เราไม่มีเงินเพราะเราขี้เกียจนะหรือที่เราเป็นหนี้เยอะๆเพราะว่าเราใช้จ่ายแบบ ไม่ไม่ได้เก็บแบบซิกจานะคะไม่ได้เก็บแบบ เขาเรียกว่าหกกระปุกอะค่ะ อันนี้แดงก็ได้จากการเรียนรู้ จากหนังสือของ T. Harv Eker นะคะเรื่องถอดรหัสลับสมองเงินล้านแล้วก็เรียนรู้จากครูสิตานะในแบรนด์ TSW นะให้เรามีซิกจานะมีเงินเก็บมีเงินออเขาเรียกมีเงินออมมีเงินเพื่อการลงทุนมีเงินเพื่อการศึกษามีเงินเพื่อค่าใช้จ่ายในบ้านนะมีเงินเพื่อใช้หนี้นะหกกระปุกของเราเราต้องฝึกตัวเองนะเป็นอันนี้หรือเปล่าที่เราไม่ได้เตรียมตัวเองไว้มันก็เลยทำให้เราเป็นหนี้นะคะเราหาสาเหตุปุ๊บเราก็ต้องยอมรับมันไม่เป็นไรในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วยอมรับนะหลังจากนั้นเราก็ตั้งเป้าหมายให้ตัวเองใหม่นะทุกคนขาว่านับจากนี้ไปฉันจะต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ฉันมีรายได้เพิ่มนะหางานเพิ่มหา เอ่อเขาเรียกว่าทำงานเสริมนะให้เรามีรายได้เพิ่มนะคะแล้วก็หากัลยาณมิตร หา mastermind ใหม่ๆนะเพื่อให้เขาอ่ะ เขาเรียกว่าพอเราได้วิธีคิดใหม่ เราก็เปลี่ยนการ ลงมือทำใหม่เราคิดใหม่เราเชื่อแบบใหม่เราเปลี่ยนการลงมือทำแบบใหม่ผลลัพธ์เราก็ได้แบบใหม่แน่นอนนะแล้วสำคัญก็คือเรียนแล้วเราก็ลงมือทำนะคะเพราะว่าถ้าเราเรียนอย่างเดียวแต่เราไม่ทำทุกคนขามันก็เท่ากับศูนย์นะแต่ถ้าเราเรียน แล้วก็ลงมือทำมันก็มีโอกาสถึงเป้าหมายของเราได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะเพราะแต่ละคนในในระหว่างทางในการไปถึงเป้าหมายแต่ละคนต่างกันนะบางคนที่เขาตั้งเป้าหมายใหญ่ เขาก็ลงมือทำเยอะเขาก็ไปถึงผลลัพธ์เร็วแต่กับอีกคนนึงตั้งเป้าหมายเล็กนะการลงมือทำเล็กๆผลลัพธ์มันก็เล็กๆนะคะอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าใคร ที่จะตั้งเป้าหมาย ชัดเจนกว่ากันแล้วก็ ใหญ่กว่ากันนะก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วต่างกันนะแต่ทุกคนสำเร็จแน่นอนขอแค่ให้เรามีเป้าหมายเราลงมือทำสม่ำเสมอแล้วเราชัดเจนนะแล้วก็ เขาเรียกมีวินัยนะยังไงมันก็ถึงเป้า แล้วสุดท้ายเราก็คือ เขาเรียกว่าเรียนรู้แล้วลงมือทำนะคะทุกคนค่ะ เราก็จะได้ประสบการณ์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ ยังไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่แดงพูดนะแต่ว่าจงพิสูจน์ด้วยการเอาไปลงมือทำนะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะที่เจอปัญหา ในชีวิตอยู่ตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินความรักสุขภาพนะขอให้เรานะ หาสาเหตุให้เจอแล้วยอมรับแล้วเราก็ลุกขึ้นมานะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะสิ่งที่แดงได้อีกอย่างหนึ่งในการออกจากปัญหาได้ง่ายนะคือแดงไปฟังมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตานะซึ่งเป็นคลิปฟรีนะ search ใน YouTube ได้ว่า มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันครูสิตานะแล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำทำไมแดงถึงเชื่อครูสิตาเพราะว่าครูสิตา จากคนที่ติดลบนะ เขาเรียกว่า ติดลบอ่ะเป็นหนี้สิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทแต่เขาสามารถ ใช้หนี้ได้ภายในสามเดือน แล้วในระยะเวลาเจ็ดเดือนเขาสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ มียอดธุรกิจร้อยล้านได้นะคะซึ่ง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะผลลัพธ์ตรงนี้ที่ทำให้แดงเชื่อเชื่อนะแล้วก็ไปดู พ่อครูสิตาได้ทำคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันไว้นะคะแดงก็ไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำสามวันแรกเนี่ยค่ะเราเราได้เยอะมากนะเพราะมันเป็นเรื่องของตัวเราล้วนๆเลย วาย ยู ล้วนๆเลยนะที่เราเป็นหนี้ที่เรา ไม่สำเร็จที่เราโน่นนี่นั่นมันมาจากตัวเราล้วนๆนะเราฟัง เรารู้สึกแบบ ให้พลังตัวเองได้ขอบคุณตัวเองซาบซึ้งสิ่งที่เรามีนะจริงๆแล้วเรามี อะไรเยอะแยะมากมายเราขอบคุณตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณตัวเองที่ยังมีลมหายใจนะขอบคุณตัวเองที่ยังมีบ้านขอบคุณตัวเองที่ยังมีรถขอบคุณตัวเองที่มีสามีที่ดีมีลูกที่เป็นอภิชาตบุตรนะ แล้วก็ขอโทษตัวเองที่ผ่านมาเคยดูถูกตัวเองเคยไม่เชื่อมั่นในตัวเองหรือเคยล้มเหลวยังไงเราขอโทษนะเราทำตามคลิปนะแค่สามวันแรกนะมันก็ปลุกพลังเราได้เยอะนะปลุกพลังให้เราเกิดความเชื่อมั่นให้เราลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเองตั้งเป้าหมายอีกครั้งเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำใหม่อีกครั้งนะมันก็ทำให้เราได้ผลลัพธ์ใหม่นะอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ สำหรับใครที่เจอปัญหาอยู่นะ แดงเชื่อว่าคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนี้จะช่วยใครช่วยเหลือใครอีกหลายๆคนนะ ที่ เขาเรียกว่าที่พร้อมอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะที่พร้อมที่จะ อยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่แดงพูดนะแต่จงพิสูจน์ด้วยการเอาไปลงมือทำนะคะ แล้วทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะก้าวผ่านออกจากปัญหานี้ไปได้นะคะก็สำหรับวันนี้นะลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไปได้อีกค่ะบอกตัวเองค่ะสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราค่ะสักวันหนึ่งเราต้องสำเร็จสักวันหนึ่งเราต้องออกจากปัญหานี้ได้สักวันหนึ่ง มันจะผ่านไปด้วยดีนะแล้วก็บอกตัวเองว่าไปต่อได้อีกไปต่อได้อีกนะคะเธอสุดยอดเธอยอดเยี่ยมบอกตัวเองแบบนั้นนะคะ เพราะไม่มีใครที่จะ ช่วยเหลือเราได้นะนอกจากตัวเราเองนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะอัตหิอัตโนนาโถนะเรา ช่วยเหลือตัวเองลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองก่อนนะเดี๋ยวสิ่งดีๆเดี๋ยวพอเราลงมือทำนะเดี๋ยวจักรวาลเขาจะเปิดทางสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรานะเชื่อแบบนั้นนะคะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย Love you.